ไม่อยากได้เลยไม่ต้องออกแรงตีเยอะ เอาใหม่เอาใหม่ ไม่เห็นได้
<laughs> มันมันต้องออกแรงบ้างไม่ใช่ไม่ออกแรงเลยออกนิดแต่ว่าออกนิดเดียว
เลย ออกแรงบ้าง โอ้ย
ตัวตี
ออกแรงบ้าง
อ่ะน้องธีมใกล้แล้วน้องธีมใกล้เคียงแล้วลูก ทำแบบน้องธีมทำดูธีม
หนึ่งสอง ตาถนัดแบบปกติไม่ค่อยนะคะ
ยอมแพ้ฮะ โอ้ไม่มีใครยอมแพ้นะครับสู้มากนะครับเพื่อเงินหนึ่งร้อยบาทครับ
หนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่ง หนึ่ง
หนึ่งอย่างเดียวนะครับหนึ่งหนึ่งอย่างเดียวนะครับหนึ่งเอาหนึ่งอย่างเดียวนะครับ
โอ๊ย หนึ่ง หนึ่งสองหนึ่ง
หนึ่งเอาหนึ่งอย่างเดียว
หนึ่งสองสาม
ตอนเรียนมัธยมไม่ได้เรียนแบดไหม
ได้เรียนดิ
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสอง หนึ่งสอง
มันไปตีตีถึงนากันเอาไปตีทั้งพุ่น
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
เอาไปตีทางโน้น
โอ้
เคลือบเฉียว เฉียวเฉียวพ่อเฉียวพ่อเลย โอ้หลับตาทำดีกว่า
เอาบางคนเขาเหนื่อยแล้วนะครับตอนนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ยอมแพ้ไปหนึ่งแล้วครับ
หนึ่ง โอ้ย หนึ่งสองสามสี่ห้า
อุ้ยห้าครั้ง
ต้องนอนต้องนอนก่อนถึงจะได้พลัง
ไม่ น้องทานมาไข่เจียวหรืออะไรลูก
ไข่ดาว
ไข่ดาวเหรอ แล้วพ่อก็มาทอดไข่ดาวลูก
ต้องนอนก่อนถึงจะได้พลังเนี่ย
กินเลยไหมกินก่อนไหมมา
ยังยัง
แล้วค่อย
ยัง
ลุยอีกทีนึง
เดี๋ยวมันจะไม่มัน
อ่ะมันจะไม่ต่อเนื่องใช่ไหม ยอมแพ้ไปแล้วครับหนึ่งคน
ไม่มันต้องนอนแหละไม่ได้พลัง
ตอนนี้เขาได้คนละหกสิบบาทแล้วเป็นเงินสะสมคนละหกสิบบาทตรงนี้ครับ
แล้วก็ต้องเอาน้ำเทใส่หัวด้วย
เขาอยากได้หนึ่งร้อยบาทไม่รู้เขาไปซื้ออะไรนักหนานะฮะ
ลูกหาย
อยู่ในนั้นแหละ อ้าว ลูกหายเลิกเลยแล้ววันนี้โอ้โหเราโชคดีเราไม่ต้องจ่ายหนึ่งร้อย
เจอแล้ว
เจอเร็วจังเลย
น่ากลัวนะว่าจะหนึ่งร้อยบาท
หรอ สาม สี่
ได้สี่
สองโอ้
แล้วก็นอนเติมพลังต่อ
ทีมเขามีความพยายามมากนะเขาสู้มากเลยเพื่อหนึ่งร้อยบาทของเขานะ เดี๋ยวเราเอารองเท้าตีดูโอ้ไม่ได้ ไม่ใช่แนวนะ
เพราะว่าเอาตรงเท้าเตี่ยจะได้นะ
สองสาม
อีกคนหนึ่งเขายอมแพ้ไปแล้วครับ โอ้
อ้า นอนพักกำลังอยู่ นอนพักก่อนไม่เพียงพอ ถ้าเกิดนอนนอนเพิ่มพลังจะทำทีเดียวได้อยู่ นอน สนุก นอนไปนอนมาจนลืมว่าแข่งอยู่จนทิ้งได้ไปแล้ว
อันนี้เรา
ก็ตื่นมาสักที
อันนี้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้เสียตังค์นะครับ
เสียสิเสีย เสียไปแล้วอีกยี่สิบบาทเสียไปแล้วนะยี่สิบบาท
รู้สึก เราไม่ต้องเสียตังค์นะ เพราะอันนี้เอาทัพพีไหมหรือว่า
โอ้ยเดี๋ยวแผ่นจะแตกเอานะเนี่ย
อะไรนั่นน่ะสิ
กะปิไม่ต้องก็ได้นะ
อืม
ที แม่เอาเป็นตัวนี้แทนได้ไหมอ่ะ แม่ เอาตัวนี้เป็นลูกแทนได้ไหม หนึ่งสอง อ่ะมันจะดื้อนะระวังแม่เอานี้เป็นลูกได้ใช่ไหม เกือบล้ม หนึ่ง ฝึกดูไงหนึ่งสองสามสี่ หนึ่ง หนึ่งสอง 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 แล้วลูกทำอยู่ไหน หนึ่ง ไม่เอาแล้ว แม่ไม่เอาแล้วกินข้าวก่อนช่วยทำต่อดีกว่า
เอาไข่ดาวไง
ยอมแพ้ไปหนึ่งคนแล้วครับ
ไม่
น้องตามเอาไข่ดาว
อ่ะเดี๋ยวพ่อทำให้ดูใหม่อีกรอบนึงโอเคไหม
ไม่ ทำเอง
ตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันวางมือไปแล้วหนึ่งคนนะครับ โดยให้เหตุผลว่าขอกินข้าวก่อนนะครับ
เล่นต่อดีกว่า เล่นต่อแล้ว โอ๊ย โดนไอแพดคุณเต็มๆเลย
เฮ้ยอย่าลูกมันหล่นไปตรงนั้นลูก
โอ้ยอยู่แล้ว หนึ่ง ถ้าเกิดมันกลับมามันคือหนึ่ง มันคือหนึ่ง
มันไม่กลับเลยด้วยซ้ำ
หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่ง หนึ่ง โอ้ย
โอ้ยใกล้แล้ว
สี่ หนึ่ง
มากินข้าวกันเร็ว
ยังไม่หิว
มาเร็วลูกมาเร็ว แม่แม่จะได้นี่
จะทำต่อ แล้ววันนั้นทำอ่ะ
เดี๋ยวแม่เจียวให้
โอเคครับ เดี๋ยวให้ธีมธามไปพักกินข้าวก่อนนะครับ
ไปกินข้าว
ใช่
น้ำเลย
บ๊ายบาย